สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ผม นำภาพต้นไม้ล้มหักล้มนะฮะ เพราะมันเก่าก็ต้องผุเวลาลม ฝนมาก็ ร่วงหล่น นะหักโค่นลง หมดยุคหมดสมัย เรื่องที่ผมจะพูดนี้มาพูดถึงเรื่องยุคสมัยนั่นเองนะครับของประเทศไทยที่จะต้อง อ่า หักโค่นลง หมดยุคหมดสมัยลงนั่นเอง มันเป็นเหมือนกับเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ แล้วธรรมชาตินี้ก็มีคนที่ผู้มองเห็นแล้วนะฮะ เป็นพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับ มองเห็นแล้วว่า ต่อไปไม่มีกรุงศรีอยุธยานะฮะแล้วก็จะมีราชธานีใหม่แล้วกษัตริย์ของราชธานีใหม่ก็ต้อง ต้องแก้ปัญหาของประเทศไป ถึงเก้ารัชกาล พอถึงรัชกาลที่สิบแล้ว ทุกอย่างจะเหมือนต้นไม้นะฮะ นะ มันหมดเวลาหมดอายุหมดยุคหมดสมัยก็ต้อง ทิ้งหมดสภาพไปแล้วก็ ไปสร้างใหม่ขึ้น นะ สร้างสิ่งใหม่ขึ้น และงานผมเนี่ย เป็นงานมา บอกว่าถึงเวลาหมดยุคสมัย ถึงเวลาสร้างสิ่งใหม่ขึ้นแล้ว แล้วต้องรีบสร้างด้วย นะ เหมือนกับ ตอนนี้เรามีภาวะโควิด โรคระบาด นะฮะ เรารีบ นะ รีบแก้ไขตื่นตัวทำทันทีไม่รอช้า นะครับ เหมือนกันตัวประเทศนะฮะ ก็มีปัญหาครับ ตัวร่างกายเราตื่นตัวเรารู้อยู่แล้วเรารีบทำตอบสนองทันทีเลยไม่ชักช้า นะเพราะตัวตัวร่างกายของเรา นะ แต่ตัวประเทศก็เหมือนกันนะครับตัวประเทศก็เหมือนกัน ก็ ติดไวรัสเหมือนกันแต่เป็นไวรัสเผด็จการติดมาตั้งสองสี่เจ็ดห้า นะครับเป็นเวลาแปดสิบแปดปี ติดมานานจนประเทศป่วย ประเทศป่วยฮะแล้วทำให้ประชาชนนั้น ป่วยไปด้วยป่วยนั่นว่าป่วยทางด้าน ความมั่นคงของประชาชนเองคือรายได้ ไม่พอเพียงไม่เพียงพอทั้งที่อยู่ในประเทศที่มั่งคั่ง อ่าธนาคาร โลก นะฮะดูเขาก็รู้ว่าอ๋อประเทศนี้ มีทรัพยากรเยอะแยะมากมายมีโอกาสดีมากมาย แต่รายได้ประชาชนอืมมันสวนทางมันผิดปกติ จนกระทั่งเราได้ความเหลื่อมล้ำ เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์ห้าของโลกซึ่ง ตำแหน่งนี้ไม่ควรเป็นประเทศไทยแต่เกิดขึ้นแล้วประเทศไทย เกิดขึ้นแบบที่คนไทยงงอ่ะ มันไม่ใช่แค่ปัญหาความมั่นคงของประชาชนนะมันลามไปหมดทั้งประเทศเลยพูดง่ายมันมันป่วยแปดสิบแปดปีสะสมมาจนกระทั่งทั้งตัวเนี่ย ติดเชื้อเผด็จการที่ทำให้ประเทศมัน เสื่อมแล้วถูกกัดกร่อน เป็นโรคพูดง่ายเป็นโรคทั้งตัว ทั้งตัวหมดเลยหมดสภาพซึ่งมันจะต้องล้มลง มัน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 ถึงเวลาของมัน นะ ก็เพราะฉะนั้น ผมจึงมาประกาศ นะฮะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนั่นเองงานผมเป็นงานเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยของประเทศไทย ถึงเวลาทิ้งยุคเก่าแล้วเกิดเป็นประเทศไทยใหม่ ตรงตามลิขิตของพระโบราณที่ลิขิตไว้เมื่อถึงรัชกาลที่สิบแล้ว ประเทศไทยเจริญรุ่งเรือง โดยจะวางรากฐานตั้งแต่รัชกาลที่สิบเป็นต้นไป ส่งหนุนให้ไปยังรัชกาลสิบเอ็ด สิบสอง ซึ่งรัชกาลที่สิบนั้นก็มีชื่ออยู่แล้วเป็น ของประจำแต่รัชกาล รัชกาลที่แล้วเป็นถิ่นกาขาว ถิ่นกาขาวคือมันกลับที่ผิดทางอ่ะ คนดีก็ไม่ได้ดี คนไม่ดีกลับได้ดีได้เป็นกาขาวโดดเด่น ได้รับเกียรติอยู่อย่างโอ้โหก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับนั่นแหละคือยุคถิ่นกาขาวยุครอเก้าเป็นเช่นนั้น คนระยำตำบอลทำไม่ดีต่อประเทศชาติกลับได้ดีเอ่อคนโกงคนพูดง่ายคนไม่ดีอ่ะ แต่คนดีควรจะได้ตำแหน่งควรได้รับการส่งเสริม สง่างาม นะ เป็นสีขาวกับ ไม่เจริญไม่รุ่งเรือง ท่านก็ทราบ <laughs> นะในราชการง่ายๆท่านก็ทราบ นะเพราะนั้น ทำตัวดีไม่ได้เลื่อนขั้นทำตัวไม่ดี ร่วมกับโจรใส่สูทร่วมกับโจรใส่สูทนะฮะก็คือพวกพรรคการเมืองทั้งหลายกลับได้ดีนะนั่นคือยุคถิ่นกาขาวยุครอเก้านั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหมดยุคแล้ว นะถึงเวลาหมดยุคตามที่ลิขิตของพระ พระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยา นะครับให้ลิขิตไว้ว่าถึงรอสิบแล้วก็จะกลายเป็น ศิวิไลหรือ civilization นะ หรือสกาวิไล ก็เรียกว่าเป็นยุคเจริญเข้าสู่ยุค ใหม่อ่ะการที่เป็นสกาวิไลเนี่ย มันใหม่เอี่ยมอ่องเลย ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวสุขสกาวิไล จึงเป็นยุคสกาวิไลต่อจากถิ่นกาขาวก็มายุคสกาวิไลจากสกาวิไลก็จะไปส่งหนุนให้กับ ยุคไทยมหารัฐนะในรัชกาลที่สิบเอ็ด แล้วก็ส่งหนุนต่อไปยังรัชกาลที่สองเป็นจักรพรรดิราชนั่นคือหมายว่า ระบบกษัตริย์ประเทศไทยจะแผ่ขยาย ทั่วโลกจะนิยม นะฮะจะนิยม บางประเทศไม่มีกษัตริย์ก็จะมีกษัตริย์เกิดขึ้นเออ งงไหมครับ จึงจะเป็นจักรพรรดิราชไงฮะเพราะเขาว่าเขาว่าจักรพรรดิราชนั้นแผ่อิทธิพล แบบประเทศที่ปกครองด้วยมีกษัตริย์ ประเทศที่ไม่มีก็จะมี อันนั้นเป็นเรื่องอนาคต แต่ว่าหนึ่งถึงเก้าก็ตกมาตลอดดังนั้นอีกสามรัชกาลก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ หรือรัชกาลที่สิบนี้ก็ไม่ควรจะพลาด จะต้องเกิด ยุคใหม่ได้แล้ว ผมจึงมาเสนอเส้นทางเดินใหม่นั่นเองไปเป็นชาติมหาอำนาจ ด้านกัลยาณมิตรนะเราจะเกิดเป็นชาติมหาอำนาจด้านกัลยาณมิตรเพราะมันคือบทบาทตัวตนของประเทศไทย เราจะไม่เป็นชาติมหาอำนาจ ด้านอาวุธอย่างที่ประเทศทั้งหลายก็มีอยู่แล้วเราไม่เป็นตัวแข่งกับเขา เพราะเราเป็นประเทศพุทธยังไงมันก็ต้องเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติ ดังนั้นที่นี่ก็จะสร้างกลุ่มชาติใหม่ขึ้นมาเรียกว่ากลุ่มชาติกัลยาณมิตรนั่นเองกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนั้น ต้องการยี่สิบประเทศขึ้นไป อาจจะถึงร้อยประเทศภายในสิบปีนะครับก็ไม่เป็นไร ก็นั่นแหละคือการแผ่ขยายการวาง การวางกันเป็นจักรพรรดิราชนั่นเองอ่า เอาละเรื่องอนาคตที่พูดไปไกลท่านฟังอาจจะ ไม่เก็ตไม่เข้าใจตามไม่ทัน เอาตรงนี้แล้วกันง่ายๆขณะนี้เรามีช่วงโควิดอยู่ เรากำลังเร่งแก้ไขทุกคนตื่นตัวทุกคนให้ความร่วมมือทุกคนทำทันที action ที แต่นั่นมันคือเชื้อทางร่างกายเชื้อไวรัสร่างกายแต่เชื้อไวรัสของประเทศก็คือ เชื้อไวรัสเผด็จการมันเป็นอยู่มันเป็นอยู่แล้วเป็นมาแปดสิบแปดปี เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องตื่นตัว นะครับถามว่าทำไมต้องตื่นตัวต้องตื่นตัวด้วยครับ เพราะว่าการ แก้ปัญหาประเทศถ้าท่านปล่อยให้เผด็จการแก้ปัญหาประเทศมันก็อย่างที่ท่านเห็นน่ะท่านบ่นท่าน เบื่อท่านเอือมระอานั่นแหละครับ เพราะนั้น ประชาชนน่ะ ในระบบระบบใหม่ที่ผมออกแบบเนี่ยประชาชนเป็นตัวรัฐบาลเป็นตลอดชีวิตตลอดกาลเลยนะครับ มีทุนสำรองด้วยคนละสิบสองล้านบาท จากสี่ล้านปรับเป็นสิบสองล้านบาทก็ไปดูรายละเอียดทำไมมันจึงได้ มันได้อย่างไรอะไรเงี้ย ไอ้การได้ทุนก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเองเพื่อไปสร้างภูมิต้านทาน ที่ร่างกายเราไปฉีดกันใหญ่เลยเนี่ย เนี่ยวันนี้วัน ที่สิบแล้วนะ ก็ฉีดกันใหญ่เลยนะครับมิถุนา ของผมก็เหมือนกันทุกคนก็ต้องเร่งฉีด วัคซีนต้านเผด็จการเหมือนกัน มันมาตั้งแปดสิบแปดปีแล้วยังไม่ได้ฉีดกันเลยเพราะนั้นก็ต้องกระวีกระวาดตื่นตัวให้เหมือนกับไฟลนก้น ไฟลนก้นเราปฏิบัติทันทีใช่ไหมตอนเนี้ย ฉีดวัคซีนให้ร่างกายมันคือไฟลนก้นทุกคนต้องรีบไปฉีดนะรัฐบาลก็ต้องรีบทำ ทำทันทีไม่ชักช้ารีรอ ส่วนตัวประเทศนั้นประชาชนก็ต้องสั่งเหมือนกันสั่งเปลี่ยนแปลงระบบระบอบใหม่เหมือนกันไม่ชักช้าไม่รีรอไม่ต้องไปสงสาร ไม่ต้องไปสงสารนะครับ รัฐบาลที่ไปอยู่กันนี่คือรัฐบาลตู่เนี่ย ไม่ต้องไปสงสารว่ารัฐบาลกำลังทำงานอยู่ ยิ่งดีประชาชนปัจจัยเองนี่แหละก็ที่นี่ผมเตรียมรัฐบาลเฉพาะกาลไว้แล้วรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลมากกว่ารัฐบาลปกติ นะครับสั่งงานได้ รวดเร็วทันใจถูกใจประชาชนนะ ก็ ไม่ต้องไปไม่ต้องไป เสียใจว่าเออไม่มีรัฐบาลตู่แล้ว มีรัฐบาลเฉพาะกาลแล้วจะไม่ดีจะแก้ปัญหาประเทศได้ไม่ดีไม่เท่ากับ รัฐบาลตู่อย่างเงี้ยทำไมต้องไปสนใจตรงนั้น แล้วงานผมไม่ใช่เป็นงานมาล้มรัฐบาลตู่ไม่ใช่นะฮะ งานผมเป็นงานเปลี่ยนระบบระบอบมันไม่เกี่ยวกับเกลียดชังใครไม่ได้เกลียดชังใครแล้วผมเป็นไทยเงียบ ไม่มีข้างไม่มีสี มีแต่หมายกำหนดการของพระโบราณเขากำหนดมาแล้วผมถอดรหัส แล้วสร้างเส้นทางเดิน เพื่อไปตามรหัสนั้น อ่าเรียกว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจนั่นเองดังนั้นงานผมจึงเป็นงานเปลี่ยนยุคสมัยของประเทศไทยทิ้งประเทศไทยเก่าเนี่ยทิ้งเนี่ยล้มไปเลยเนี่ยยี่สิบสี่มิถุนา ตั้งแต่ยี่สิบสี่มิถุนาเริ่ม เตรียมตัวล้มได้แล้ว นะฮะ ประเทศไทยจะไม่ไม่อยู่ในระบบระบอบเก่าแล้วจะเกิดระบบระบอบใหม่โดยมีรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้นซึ่งผมจะประกาศรายชื่อรัฐบาลเฉพาะกาล ท่านใดเห็นแล้วก็มาแล้วกัน อ่ามาไม่มา ก็แล้วแต่นะครับเงินหนึ่งพันล้านรับประกันว่าได้แน่นอนใครที่เป็นรัฐบาลเฉพาะกาล นะครับเผลอมากกว่าพันล้านหนึ่งพันล้านด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะนั้น ประชาชนเหมือนกันประชาชนก็จะได้เหมือนกันทุนสำรองนะฮะตั้งสิบสองล้านบาทแต่ไม่ใช่มาได้ทันทีนะ มันต้องทำตามสเต็ปขั้นตอนนะ ถึงจะได้ทุนสำรองถือซะว่างานผมเป็นงานทำมาหากิน จงคิดไว้อย่างนี้ฮะ หนึ่ง ต้องรีบแก้ไขประเทศประเทศก็ ก็เป็นเชื้อโรคเหมือนกันต้องรีบแก้ไขเท่าเทียมกับที่เราแก้ไขทางร่างกายตัวประเทศมันก็ป่วยเหมือนกันป่วยมานานแล้ว อาการเราก็รู้เราก็เห็นแต่เราไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาประเทศอย่างไรทำอย่างไรได้แต่ตั้งคำถามว่าประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรมีมีนายกแบบนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยอยู่ในสภาพอย่างนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ย นะครับ ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้เกลียดชังนายกนะไม่ได้เกี่ยวนะผมบอกแล้วงานผมเป็นงาน ใครก็ได้มาเป็นรัฐบาลเนี่ยต่อให้เป็นรัฐบาลดีนะที่นี่ก็เอาลงเมื่อถึงเวลาเข้าสู่ยุคสกาวิไลยุครอสิบแล้วเราจะเปลี่ยนระบบระบอบเป็นประเทศไทยใหม่ มันจำเป็นต้องมีระบบระบอบใหม่การปกครองแบบใหม่ที่ประชาชนเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตเลยและมีทุนสำรองเนี่ยแล้วโลกมันกำลังเปลี่ยนแปลง มันกำลังเปลี่ยนยุคกันเป็นยุค เอ ไอ แล้วประชาชนจะไม่มีความหมายอะไรอะยุค เอ ไอ ประชาชนไม่มีค่าประชาชนไร้ค่า useless people เนี่ยจะเกิดขึ้นเพราะนั้น ก็ทำให้ประชาชนให้มีคุณค่าเสียจากที่ไม่มีคุณค่าทำมีคุณค่าและงานผมเป็นงานที่มัน ถูกต้องแล้วประเทศไทยต้องทำอย่างนี้กับประชาชนแต่ประชาชนต่างหากฟังผมแล้วไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง ยังติดในโลกเก่าอย่างเงี้ย ท่านทิ้งได้แล้วโลกเก่ามันคือนี้มันผุแล้วมันหมดสภาพมันต้องทิ้งมันต้องล้มมันต้องล้มเองโดยธรรมชาติ หมดเวลาของมัน แล้วมาเกิดใหม่ดิครับ ผมกำลัง พาท่านปลูกต้นไม้ใหม่เกิดขึ้นให้มันแข็งแรงแข็งแกร่ง นะฮะตามลิขิตที่เขาลิขิตไว้สามราชการนั่นแหละครับผมมาทำหน้าที่ปลูก ประเทศใหม่ประเทศไทยใหม่ขึ้นมาให้แข็งแกร่งเหมือน สามราชการนั้นนั่นเองนั่นคืองานของผม ทีนี้ประชาชน ผู้เป็นเจ้าของประเทศผู้เป็นเจ้าของอำนาจผู้ที่เป็นเจ้า ผู้ผู้ตัดสินว่าจะให้ประเทศเป็นยังไงมันอยู่ที่ท่าน ท่าน จะเลือกอยู่แบบรัฐบาลตู่แบบประเทศไทยเก่าๆมันก็อย่างเงี้ยก็อยู่กันนะก็อยู่กันอยู่กับต้นไม้ผูกแล้วกินไม้ผูกกันไปอาศัยเงี้ย แต่ของผมบอกให้ทิ้งเลยแล้วมาเริ่มต้นเป็นต้นไม้ใหม่เกิดขึ้นใหม่เลยนะครับ นะฮะ มันคน common sense ธรรมดาฟังแล้วก็น่าจะเข้าใจได้แล้วว่า อยู่เฉยไม่ได้ต้องรีบปฏิบัติเดี๋ยวนี้ต้อง ลงชื่อเหมือนกันเหมือนเหมือนเราลงชื่อทะเบียนน่ะ ทุกคนลงชื่อทั้งนั้นน่ะเหมือนการงานผมก็ต้องการลงชื่อเหมือนกันต้องการประชาชนมาลงชื่อ เป็นประชาชนไทยมหาอำนาจก็คือสมัครเข้ามาเป็นสี่ภูมิพลผมให้เลือกจอเป็นภูมิพลไหน สี่ภูมิพลนะท่านต้องลงชื่อกันเลยเข้ามานะครับพอลงชื่อเข้ามาปุ๊บเนี่ยรัฐบาลตู่เห็นแล้วประชาชนอ้าวประชาชนเขาเลือกระบบระบอบเก่าแล้วรัฐบาลตู่ก็รับ ชดเงินชดเชยไปแค่นั้นเองอ่ะเพราะเราอีกสองปีท่านไม่ต้องทำประชาชนก็จ่ายเงินชดเชยให้ นี่ไม่ใช่เป็นการเป็นไล่นะครับเป็นการ จ่ายเงินชดเชยให้นะเพราะเราต้องการจะเปลี่ยนระบบระบอบกันเองไม่มีอะไร ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลตู่ มันมันมันเป็นวาระของ มันเป็นวาระของชาติที่เมื่อถึงเป็นลิขิตของชาติแล้วเมื่อถึงรัชกาลสิบแล้วประเทศไทยต้อง เกิดใหม่แล้ว ด้วยระบบระบอบใหม่นั่นเองนะฮะด้วยเส้นทางเดินใหม่ แล้วจังหวะอะไรมันก็มาเหมาะสมแล้วที่จะเกิดเพียงแต่ว่า คลิปของผมมันต้องควรเปิดเผยให้ประชาชนรู้จักเมื่อรู้จักแล้วสื่อได้รู้ได้เข้าใจแล้วสื่อก็จะ อธิบายประชาชนอีกทีประชาชนก็ได้เข้าใจยิ่งขึ้น การเกิดใหม่ของประเทศก็จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอยู่แค่นี้เองก็หวังว่าชาวไทยทั้งหลายที่ดูแล้วก็คงจะบอกกันต่อสื่อบอกกันต่อช่วยกันส่งข่าวกันต่อ วันนี้ ต้องดีใจกันได้ทั้งประเทศเหมือนเราดีใจมี วัคซีนมาเหมือนกันผมก็เป็นวัคซีนเหมือนกัน ผมเป็นวัคซีนของตัวประเทศอย่างเงี้ยงานของผมคือ ผมผลิตวัคซีน ให้กับตัวประเทศที่ป่วยมาแปดสิบแปดปี แล้วก็ต้องรีบฉีดรีบทำเหมือนกันอ่า ประชาชนก็รีบสมัครเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกับทางร่างกายอ่ะไม่ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นขอให้รีบ ด่วนยี่สิบสี่มิถุนายนนี้ ต้อง ตามมาตรการรัฐบาลตู่ต้องลงแต่ ไม่ทันไม่ทันก็ทุกๆยี่สิบสี่ผมให้ทุกๆยี่สิบสี่ของเดือนเพราะว่าทุกเดือนมีวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย ถามว่าทำไมต้องวันที่ยี่สิบสี่ ก็เพราะคณะราษฎรเปลี่ยนเป็นประเทศมาแต่วันที่ยี่สิบสี่ไง เปลี่ยนมาแล้วเสียของแปดสิบแปดปีแล้วเสียของดังนั้น ดูคลิปผมไป นะ ไม่ต้องถึงแปดสิบปีเอาสี่สิบสี่คลิป ก็จะได้ของใหม่นะฮะเราก็ทิ้งของเสียเนี่ยแล้วก็ได้ ของใหม่เกิดขึ้นนะฮะ อ่า ในช่วงที่เราไม่มีงานทำไม่ไปทำงานครับก็ควรจะมานั่งศึกษาเส้นทาง ประเทศไทยมหาอำนาจนี้กันนะแล้วก็ปฏิบัติตามสเต็ปขั้นตอนทัวให้ก็จะได้ประเทศไทยใหม่ขอเชิญดูคลิปเป็นตอนไปครับขอเชิญครับ ที่นี่อาศัย สี่ท่อหลัก ท่อ ทั้งสี่นี้ แทน กำลังส่ง ที่จะเป็นกำลังแผ่นดิน ซึ่งเรียกว่า สี่ภูมิพลนั่นเองนะครับ สี่ภูมิพล คือท่อส่งกำลัง นะครับอันนี้ท่อนี้เป็นท่อแอร์เอามาเปรียบเทียบ ให้ประชาชน ให้เห็นว่าเรา ต้องมีสี่ท่อเพื่อส่ง กำลังบำรุง นะ เราจะเรียกสี่ท่อนี้ว่าสี่ภูมิพลซึ่งจะเป็น กำลังของแผ่นดินนั่นเอง ตัวประเทศต้องการสี่กำลังนี้ ซึ่งประชาชนสามารถ ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการมาเป็น สี่กำลังแผ่นดินแล้วส่งกำลังนี้ไป สูบฉีดตัวร่างกายประเทศ สูบฉีดเหมือนเส้นเลือดของประเทศ ครับ ด้วยสี่ท่อนะฮะ ที่จะส่งไปยังทั่วร่างกายนั่นเองนะครับ จะเป็นท่ออะไรกันแล้วแต่ท่อเลือดท่อน้ำเหลืองท่อฮอร์โมน ท่ออะไรก็ว่าไปนะครับให้รู้ว่าเป็นนกลไก ของรัฐที่จะ ฟื้น และแข็งแรงแข็งแกร่ง นะฮะเป็นชาติใหม่ นั่นเอง นะครับ ก็ขอเชิญนะฮะสี่ภูมิพล ภูมิพลที่หนึ่งก็ รัฐบาลเฉพาะกาล อยู่สองปีครึ่งไม่เกินสามปี นะครับอยู่เหมือนกับ พระเจ้าตากหนึ่งนั่นแหละครับ ใช้เวลากู้ชาติก็ ประมาณ ไม่เกินสามปีอยู่ในกรอบนั้นแหละครับ ส่วนท่อที่สองนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ประจำพื้นที่ของตำบล นะฮะ อำเภอจังหวัดนะครับ นะฮะ ก็ต่อมาท่อที่สามก็เป็นประชาชนเด็ก เป็นประชาชนไทยมหาอำนาจ ไม่ใช่ประชาชนนกแก้วนกทองอย่างที่เราเป็นนะฮะ ซึ่งเป็นประชาชนคนไทยตัวปลอมเราจะมาเป็นประชาชนคนไทยตัวจริง ซึ่งเรียกว่าประชาชนไทยมหาอำนาจท่านก็สมัครมา มีหน้าที่เป็นรัฐบาลตลอดชีวิตมีหน้าที่นะฮะเป็นรัฐบาลตลอดชีวิตบริหารดูแลประเทศเอง และมีทุนสำรอง คนละ สี่ถึงสิบสอง ล้านบาท นะฮะ เพื่อสร้างชาติไทยมหาอำนาจนั่นเองนะครับ ส่วนกำลังที่สี่ภูมิพลที่สี่นั้นก็คือ ทหารกล้าพระเจ้าตากสองรับ หนึ่งล้านนาย ใน ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองรับอีกหนึ่งล้านนายเป็นสองล้านนายถ้าครั้งที่หนึ่งไม่พอนะฮะก็เปิดรับอีก ส่วนทหารที่เป็นกองทัพไทยนั้น ก็ลาออก นะ มาสมัครก่อนก่อนจะลาออกจากกองทัพไทยมาสมัครที่มาสมัครเป็นทหารกล้าพระเจ้าตาก สองก่อนจำนวนหนึ่งล้านนาย ก็เรียกว่าทุก ทหารทุกคนทหารตำรวจทุกคนในกองทัพไทยอ่ะ ก็มาสมัคร นะฮะ อ่า ส่วนสมัครแล้วก็ประมาณสักสามล้านสามแสนนาย เหลืออีกเจ็ดแสนนายก็ฝึกก็เป็นผู้มาฝึกประชาชนนั่นเอง ไปยังเจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่เจ็ดเจ็ดหมื่นสี่พันหมู่บ้าน นะฮะ ก็เจ็ดแสนนายที่เหลือนั่นแหละครับก็ไปประจำ ตามหมู่บ้าน นะครับ อ่าซึ่งจะอยู่ในรูปของตำบลนั่นเองนะครับ นั่นแหละฮะสี่กำลังแผ่นดินที่ ต้องการ และคนไทยสามารถเป็นได้ นะครับ ส่วนทหารนั้น เมื่อเมื่อมาเป็นแล้วก็จะ มีเงินเงินเดือนจะสามเท่านะครับ ขอเชิญ มาสมัคร นะครับ มาสมัครไว้ เงินเดือนสามเท่าเราทหารทุกคนก็ได้สิบสองล้านเหมือนกันนะครับ ดังนั้นทหารจะเห็นว่า มั่นคงกว่า มีความมั่นคงน่าเชื่อถือกว่ากองทัพไทย ที่ท่านอยู่ขณะนี้ทุกวันนี้ ดังนั้น ทหาร นะครับก็จะไม่ไปฆ่าประชาชน ไม่ไม่ขัดแย้งกับประชาชน ไม่ต่อต้านประชาชนนะครับ ทหารก็จะ แสดงตัวแสดงตนเลยว่าเลือกข้างประชาชน ด้วยการติดธง นะในทุกค่ายทหาร ทุกสถานีตำรวจ ติดธงฮะ ธงธรรมาธิปไตยคู่กับธงไตรรงค์ เป็นการติดที่บอกบ่งบอกว่า อยู่ในช่วง กำลังเปลี่ยนถ่ายนะครับอยู่ในช่วงกำลังปรับเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายนะครับ ส่วนประชาชน ไม่ต้องติดคู่ธงไตรรงค์ ติดธงธรรมาธิปไตยเลย เพราะตัวท่านไม่ได้เป็นองค์กรของรัฐ นะฮะ ท่านเป็นอิสระเป็นคนไทยที่ปฏิวัติตัวเองเรียบร้อยแล้ว การติดก็คือปฏิกาศ ประกาศตัวตนแล้วว่าคนนี้ ปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วไปเรียบร้อยแล้วนะ ทันทีแต่ไม่ไม่ว่าจะติดที่เสื้อหมวก แมส อะไรก็แล้วแต่เป็นสัญลักษณ์ที่ ส่วนตัว ก็ถือว่าปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว นะเหลือแต่ขบวนการขององค์กรรัฐทั้งหลายกำลังทำการ เปลี่ยนถ่ายอยู่จึงติดคู่กับธงไตรรงค์นั่นเอง นะแตกต่างกันนะครับ บุคคล กับองค์กรของรัฐ ติดแตกต่างกันองค์กรรัฐต้องติดคู่ธงไตรรงค์ก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่าย ยังยังไม่สำเร็จ นะยังไม่สำเร็จ จนกว่าจะสำเร็จสถาปนาประเทศชาติแล้วนั่นแหละจึง ติดธงธรรมาธิปไตยอย่างเดียวนะครับเอาละหวังว่าคงเข้าใจ การแสดงออก ต่อเวทีโลกต่อประเทศไทยเนี่ยแล้วเวทีโลกก็จะเข้าใจนะครับ อ่าซึ่งมันต้องแสดงออกต่อเวทีโลกด้วยสูตรอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่แล้วก็สูตรอภิทศปฏิวัติสิบบวกสิบซึ่งจะต้องปฏิวัติประเทศไทยสิบเรื่อง นะครับสองสูตรเนี้ยต่างชาติได้รู้ได้เห็นแล้วก็จะเข้าใจแล้วประเทศไทยจะมีบทบาทอย่างไรต่อเวทีโลก นั่นคือตัวตนประเทศไทยที่แท้จริง ขอเชิญชาวไทยตื่น แล้วก็บอกกันต่อใครที่ตื่นแล้วก็ทำการถ่ายเทอำนาจแห่งรัฐ ต่อบุคคลที่ยังไม่ตื่น ทำการถ่ายเทอำนาจแห่งรัฐเลยนะครับต่อบุคคลที่ยังไม่ตื่น นะครับ ก็ขอเชิญ ทำหน้าที่เป็นคนไทยอย่าง สมเกียรติแล้วก็ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินอย่างสูงสุด ท่านจะยิ้ม ท่านจะ ชื่นอกชื่นใจ ท่านจะดีใจ ท่านจะมั่นอกมั่นใจที่จะมอบประเทศไทยตัวจริงให้กับลูกหลาน รุ่นต่อๆไปเขาจะได้ รู้จักรุ่นที่ท่านทำเพราะทุกท่านต้องถ่ายภาพเก็บไว้ ทุกห้าปีเขาจะรำลึกถึงคนรุ่นหลังจะรำลึกถึงนะฮะ ถ่ายภาพไว้ในการขึ้นเวทีคอมมิชเมนต์ตำบลนั่นแหละครับบันทึกภาพไว้นะครับทุกทุกบ้านนะครับลูกหลานก็จะรำลึกถึงทุกห้าปี นะครับเอาละ ผมเข้าใจความหมายและภาพ ที่เห็นในอนาคตแล้วนะครับ ขอเชิญ action อย่าอยู่เฉย เป็นไทย ไทยปลอมอะที่เป็นกันนะ <laughs> พอกันได้แล้วนะฮะเอาละเปลี่ยนเป็นตัวเป็นคนไทยใหม่ได้แล้วนะครับเชิญครับสวัสดีครับ